เพื่อนแจ้งข่าวเศร้า แม่บ้านมีหนวด อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังเสียชีวิตแล้ว ด้วยวัยเพียง สามสิบสี่ ปี อะไรแม่บ้านมีหนวด เพื่อนแจ้งข่าวเศร้าแม่บ้านมีหนวด อินฟลูเอนเซอร์สายแฟชั่นชื่อดัง เสียชีวิตแล้วด้วยวัยเพียง สามสิบสี่ ปี สิบสอง พฤศจิกายน หกสิบเจ็ด ผู้ใช้เฟซบุ๊กอนุชิตคำน้อย หรือนักเขียนเจ้าของนามปากกา คิ้วต่ำ โพสต์แจ้งข่าวเศร้าเกี่ยวกับการเสียชีวิตของอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง แม่บ้านมีหนวดหรือบิว อิสนัท ชนมูนี ระบุว่าขออนุญาตแจ้งข่าวครับ เมื่อสักครู่พี่กล้วย พี่สาวของบิว แม่บ้านมีหนวด ได้โทรมาแจ้งว่าบิวเสียชีวิตแล้วนะครับที่โรงพยาบาล ส่วนกำหนดการต่างๆยังไง เดี๋ยวเรามาอัปเดตให้อีกทีนะครับ งานน่าจะจัดที่บ้านบิวที่ต่างจังหวัดครับ ขอเป็นตัวแทนพี่สาวบิวมัน แจ้งข่าวนี้ถึงเพื่อนพี่น้องครูอาจารย์ลาดกระบังและทุกคนครับ อัศนัท ชนมุนี หรืออนุรักษ์ ชนมุนี ชื่อเล่นบิว เป็นที่รู้จักในชื่อแม่บ้านมีหนวด เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม เป็นนายแบบนักแสดงและพิธีกรชาวไทยที่มีชื่อเสียงจากการถ่ายแบบเสื้อผ้าในเพจ แม่บ้านมีหนวดทางเฟซบุ๊ก อิสนัทเป็นชาวอำเภอทุ่งหว้า จังหวัดสตูล มีพี่สาวหนึ่งคนสำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนบ้านคลองขุด และระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนสตูลวิทยา ก่อนศึกษาต่อระดับอุดมศึกษาสาขานิเทศศิลป์ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า เจ้าคุณทหารลาดกระบัง และสำเร็จการศึกษาปริญญาโทด้านบริหารการบันเทิง มหาวิทยาลัยกรุงเทพ แม่บ้านมีหนวดได้กลายเป็นขวัญใจชาวเน็ตด้วยเอกลักษณ์ที่หาตัวจับยาก จากคอสตูมสุดอลังการ สีสันสดใส สะดุดตา ทำให้เธอกลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์คนดังในวงการแฟชั่น มีงานโชว์ตัวหนังละคร และโฆษณาอยู่อย่างไม่ขาดสาย แต่หลังจากทำเพจได้ สี่ถึงห้า ปี เจ้าตัวก็รู้สึกไม่มีความสุขในการใช้ชีวิต เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จึงหันหน้าหาธรรมะด้วยการบวช และตัดสินใจขายของแบรนด์เนมที่มีอยู่บางส่วน และนำเงินทั้งหมดที่ได้จากการขายถวายให้กับวัด แม่บ้านมีหนวดกลับมาทำเพจอีกครั้งก่อนจะหายเงียบไปในช่วงปีที่ผ่านมา โพสต์สุดท้ายในเพจคือเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก